นู่นด้วยนะเพราะว่าไอ้นู่นมันมันมันจะโล่งหน่อย เพราะว่าแต่แต่งทางไว้ที่บอกว่าเดี๋ยวจะแต่งทางแล้วอีกสักสองเดือนมาดูใหม่
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เล็กรายการคลินิกเกษตรโปรพลัส ตอนนี้อยู่ที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ในแปลงปาล์มของพี่กมลพี่กมลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่กมลแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรนามสกุลอะไรที่นี่ที่ไหน
อ่า อ่าที่นี่อ่าบ้านเลขที่เอ่อห้าสิบสามหมู่ที่ห้าอำเภอท่าแซะตำบลท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ
ชื่อนามสกุล
ชื่อกำมลกินมาลัยครับ
ไอ้ปาล์มเนี่ยอาอายุมันเท่าไหร่ครับ
อายุอายุอันนี้ปีปีปีที่ห้าครับ
ปีที่ห้า
ครับ
นะฮะ สังเกตดูเนี่ยลูกเต็มคอ
ครับ
ดอกก็กำลังมาอยู่
ครับครับครับ
นะฮะ
ครับ
อ่าปีที่ห้าอันนี้พี่กมลที่เริ่มทำปาล์มปาล์มอันเนี้ยแทงตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อ่าปีหนึ่งครับพอปีนึงอ่าปีปีแรกครับ
ปีตั้งแต่ปีแรกเลยใช่ไหม ไล่แทงขึ้นมาตลอด แต่ว่าปีแรกแทงแทงทิ้งบ้าง
ครับครับ ทั้งทั้ง ทั้งทั้งทิ้งเอาออกไปเอาไว้ประมาณสองทลายไว้ดู
แล้วปีที่สองอ่ะ
ปีปีสองก็จะไว้เยอะหน่อยประมาณหกเจ็ดทลาย
ก็คือทุกทุกปีเนี่ยเริ่มเริ่มเก็บผลผลิตตั้งแต่ปีแรก
อ่า ปีปีแรก
มาตลอดจนนี่ปีที่ห้า
ครับ ครับ
ผลผลิตก็ออกมาแบบนี้ทุกปี
ครับครับทุกปีครับ
เอ่อพี่กมลทำยังไงถึงได้ เยอะแยะขนาดแบบนี้
คือคือมันมันมี แร่อยู่ตัวหนึ่งที่ของ ของอาจารย์เล็กที่ให้มาผมมาทดลองเมื่อประมาณสิบปีก่อนนะประมาณ
อ่า
คือแร่เนี่ยตอนนี้คนช่าไม่ไม่ใช้ติดต่อจะไม่รู้
ครับ
มันต้องทดลองเป็นแปลงเป็นแปลงแล้วรู้ว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยเราใส่แร่ใส่ปุ๋ยใส่แร่บุกกับแร่ใส่ไปเลย
ให้บวกกันแรกอ่า ตลอด
ตลอดตลอดเวลาจะปลูกที่แรกเหมือนกัน
ลองหลุมนี่แรก
ขุดหลุม ก็หลุมกากับปุ๋ยอินทรีย์ใส่ไปเยอะๆเลยไม่เป็นไรแล้วก็ใส่แล้วก็พอปลูกแล้วก็โรยโคนปล่อยไปเลยหกเดือนไม่ต้องไปใส่แล้ว
อ่า
คิดอยู่ได้หกเดือน
แล้วต้นต้นทำไมมันถึงยาวและสูงใหญ่กว้างได้แบบนี้
สมบูรณ์ไงสมบูรณ์คือแร่เนี่ยผมเคยทดลองไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะใส่แร่อย่างเดียว
อ่า ครับ
งามเขียวปึ๊ดเลยแล้วก็ลูกก็เป่ง
อ่าแล้วทางใบอ่ะการฉีดทางใบอ่ะ
ฮันเบก้าก็ใช้ บางบางบางทีถ้าต้นตรงไหนไม่สมบูรณ์เราใช้ใช้โปรพัดไปด้วย
เบอร์หนึ่งเบอร์สองฉีด
เออบฉีดฉีด
ฉีดเดือนละกี่ครั้ง
ฉีด เดือนละครั้งครับ
เดือนละครั้งแล้วเวลาทำดอกนี่ใช้อะไร
ครับ ใช้เอมิราเคิล
มิราเคิลกับปุ๋ย
กับกับปุ๋ยเอ่อ อะไร
ศูนย์สี่สองห้าหก
ศูนย์สี่สองห้าหกครับ
อ่าฉีดแบบนี้ตลอดทุกครั้งนะฮะแล้วพวกนี้เนี่ยหลังจากที่ฉีดไปพี่กมลสังเกตว่ามันเป็นยังไง
ครับครับ คือการพัฒนาของมันเนี่ย อ่าปาล์มเนี่ยจะไม่ขาดคอ
ไม่ขาดคอ
คือคือเทคนิคของมันในปาล์มเนี่ย พอมันออกลูกมับเนี่ยถ้าเราไม่มีปุ๋ยให้มัน
มันก็จะหยุด
ปีหน้าปีนู่นน่ะ หายเลย
ครับ
คือมันต้องมันใช้พลังงานมาก
อ่า
สังเกตที่ว่า
มันต้องใช้สารอาหารเยอะ
ถ้า ใช้นะกี่ทลายแล้วออกไปเท่าไหร่เราขายไปเท่าไหร่เราก็มามาตัวเฉลี่ยเราต้องใส่ปุ๋ยให้มันเรื่อย
อ่า นี่จากที่สังเกตนี่มันออกแบบนี้ทุกต้นเลยนะมันไม่ใช่ว่า
ๆทุกต้นครับทุกต้นครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นต้นเดียวสองต้นสามต้นนะเนี่ยลองนับดูนะครับลองนับดูว่า
ครับครับ ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเริ่มจากตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่ทลายหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกนี่กำลังออกใหม่นี่เจ็ด
ครับครับ
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นี่กำลังออกดอกใหม่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบลาย
โอ้ แล้วลูกนี่กำลังเบ่งแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกหนามเยอะนะ
น้ำเยอะคือช่วงช่วงแรงอ่ะมามาก็มาได้ฝนแต่นี้ถ้าเราถ้าช่วง
อ๋อ
ก่อนถ้าเริ่มออกเริ่มออกปั๊บเนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าไม่แรงเนี่ยเราเราก็จะใส่ปุ๋ยศูนย์สิบลูกมันจะเปล่งใส
อ่า ก็ดูดูแล้วเนี่ย จากที่พี่กมลทำปาล์มเนี่ยมาตลอดกับระบบโปรพลัสนี่ร่วมสิบปี มีอะไรอยากแนะนำเกษตรกรไหม
คือแนะนำเนี่ยเทคนิคคือแร่เนี่ยคุณต้องใช้ประจำ
ครับ
คือใส่ปุ๋ยทีคุณคุณใส่แร่คุณฉีดคุณก็ต้องใส่แร่
อ่า อ่า
ครับเนี่ยง่ายๆแต่ว่าอย่าไปใส่เยอะ
ครับแล้วก็ฉีดทางใบช่วย
อย่างจะอย่าฉีดฉีดทางใบเดือนละครั้งครับ
เดือนละครั้งอ่าก็ได้ผลผลิตออกมาแบบนี้
อืม ครับ
พี่กมลยืนยันเลยว่า
ครับ
แบบเนี้ยทำถ้าสำหรับคนทำปาล์มทั่วไปที่ไม่ค่อยได้ผลผลิต สามารถมาดูงานพี่กมลได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์พี่กมลเบอร์อะไร
ศูนย์แปดหกศูนย์สองเก้าห้าแปดหกสามครับ
อ่าขอช้าๆอีกทีหนึ่ง
ศูนย์แปดหก
ครับ
ศูนย์สองเก้าห้าแปดหกสาม
ครับ อ่าแล้วมีปาล์มใหญ่ปาล์มใหญ่ก็มีที่ติดก็ยังติดคอลูกแบบนี้ตลอด
นี่ครับ นี่ครับเออ อย่างนี้อย่างนี้ครับครับ
นะฮะยืนยันเลยว่าไม่มีแบบนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะ ครับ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 
โอเคก็เดี๋ยวเราจะพาไปติดตามดูปาล์มใหญ่นะครับว่าปาล์ม